Z T V.
สวัสดีค่ะ ZTV Special วันนี้เอมารายงานตัวอยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม งานที่รวบรวมนวัตกรรมยานยนต์ไว้อย่างมากมาย ตลอด สอง สัปดาห์นี้เราจะอยู่กันที่งานนี้เลยนะคะ ไม่รอช้าตามไปแซดกันที่บูธแรกภายในงานได้เลยค่ะ
ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่บูธของ isuzu ครับ ปีนี้มีอะไรน่าสนใจนะครับ มีอะไรที่นำเสนอคุณผู้ชมบ้างนั้นเนี่ยไปฟังจากปากผู้บริหารก่อนเลยครับ
はい、えー、今年のモーターエクスポではですね、えーと、全部でじゅうごだい。
ท่านประธานตอบว่าปีนี้ isuzu นำรถมาจัดแสดงในงาน Motor Expo ทั้งหมด สิบห้า คัน โดยเป็นรถปิกอัพรุ่นใหม่ New Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก สิบ คัน และเป็นรถอเนกประสงค์ The New Mu X ห้า คัน ใน สิบห้า คันทั้งหมดนี้มีรถตกแต่งพิเศษหลากหลายรูปแบบอยู่ ห้า คัน เป็น New D-Max สาม คัน และเป็น The New Mu X สอง คัน
はい、えーとですね、えー、今年はまあじゅうにがつのじゅういちにちまでですね。
ท่านประธานตอบว่างาน Motor Expo นะคะ จะมีจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ก็อยากเรียนเชิญลูกค้าผู้สนใจ ที่จะอยากได้รถใหม่ไม่ว่าจะเป็นปิกอัพหรือว่ารถอเนกประสงค์มาชมได้ที่บูธ isuzu ค่ะ นอกจากนี้ isuzu ยังจัดรถทดสอบพิเศษสำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจจะมาทดสอบรถทั้ง New D-Max แล้วก็ New Mu X อย่างละสองคันไว้ด้วยนะคะ เรายังมีเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านที่อยากทดสอบรถตลอดจนสามารถชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติมให้กับทุกท่านได้ด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านที่บูธ isuzu นะคะ ในงาน Motor Expo ที่ Impact เมืองทองธานีจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ
ถ้าคุณมางาน Motor Expo ครับ แล้วไม่ได้มาที่บูธของ isuzu ต้องบอกเลยว่าเหมือนมาไม่ถึงนะครับ